ทำเขาไง
เขาไง
จังหวะแรกอ่ะ
เออ
ดูว่าเขามึน
เออไม่เป็นไรเต็มที่หรอก
อ่า โอ้เต็มที่แต่ว่า
แม่
ไม่ให้พี่เอาน้ำเย็นน้ำเย็นมาหน่อย
โหก่อนหน้านี้ต่อยเขาเฮ้ยไอ้นั่นออกอาการสั่นเลยนะ
น้ำเย็น น้ำเย็น
ยอดดอยสั่นเลยนะ
หมออยู่ถึงมือหมอแล้วสบายสบายแล้ว
อ๋อ โอเคไม่มี
เอาใหม่สู้ๆ
ขอโทษสัมภาษณ์
อะไรไม่มีอะไร
น้องชายสู้ๆ
เลยสัมภาษณ์เลยพูดเลย
ไม่มีอะไรอ่ะมีมีอะไร
สู้ๆ
ขอโทษแฟนคลับกัน
โอเคเลย
ขอ
ขอโทษ
ก็ขอโทษแฟนคลับด้วยครับที่ทำเต็มที่แล้วครับแต่เราพลาดไปกระโดนเขาก่อนครับ
ไปต้อง เออ ครับ
โดนอะไรรู้ไหม
จำน่าจะโดนหมัดโดนการขอ
ฮะ
โดน
โดนตีน
ไม่
รู้ตัวไหมรู้ตัวไหมว่าเราโดนอะไร
โดนตีน โดนตีน
อ่าโดนการขอ
เราใจขออ๋อไม่รู้ตัว <laughs> โยนอะไร
บอกเห็นนักเลงสวัสดขึ้นมาเลย
<laughs> ไป โอ้แต่นี่ตั้งใจมาโอ้โหถ้าไม่โดนนี่มันแน่
อาจจะมือพูดชนะหน่อยนะ
จังหวะฮุกเนี่ยเขาสะดุดแล้ว
เลย โอ้โอเคอะ
จังหวะที่เรา โอเคจังหวะที่เราฮุกซ้ายนี่เขาก็มีอาการเหมือนกันนะตอนนั้นเราเราชะล่าใจหรือว่ายังไงอะเสือใหญ่
ครับ
กำลังจะตามไปน็อกเลยไง
ไม่เรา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 ไม่ฉลาดแต่เราเดินจะทำจะเก็บ
กะจะเก็บเขา
อืม
เขาไว
เราก็กะกะปิดบัญชีเลย
ๆใช่ครับ
แต่ว่ามันหลวมหรือว่ายังไงอะ
เราโดน ใช่ครับเรา
พลาด
เราพลาดด้วยครับ
โอ้ต่อยเขาเอ็นไปเอ็นมาก่อนที่เราจะโดนเนาะ
ครับผม
เสียดายนะ
ครับ
นิดเดียวโดนจังหวะเดียวก้านคอทีเดียวลงเลยรู้ตัวไหมว่าเราหลับเลยนะหลับตั้งแต่ยังไม่ถึงพื้นอ่ะ
ครับ รู้แต่ว่ามึนนะครับ
มึน
ครับ
เราตอนนี้ก็เริ่มเริ่มโอเคเลยไหม
โอเค
มีโอกาสแม่แพ้แบบนี้
ก็มีโอกาส
อันนี้
ว่าน้ำแข็งมาก็ได้เอาน้ำแข็งมาก็ได้
ครับแต่ลดลงมาหน่อยครับน้ำหนักน้ำหนักเราขึ้นไปต่อยเยอะเกินครับ
อะ อ๋อน้ำหนักเยอะเกินไปใช่ไหมอ๋อลดมาหน่อยใช่ไหม
เราลดลงมาน้ำหนัก
ไม่เกินร้อยสิบสองร้อยสิบสามขึ้นมา
วันนี้วันนี้เราต่อยร้อยเท่าไหร่ วันนี้
ร้อยสิบสี่สิบห้า
สักสิบสองสิบสามก็ได้ครับ
วันนี้วันนี้ชกเนี่ย
ร้อยสิบห้าครับ
โหมันใหญ่เกินไปเลย
อ๋อ คือเราเราปีนน้ำหนักขึ้นมากไปหน่อยอ๋อ
ปีนปีน ใช่ครับ
เพราะว่าต่อย
โอ้ขนาดปีนน้ำหนักก็ต่อยเขาอาการออกเลย
ครับ
อืม
แต่โดนหมัดเราไม่ค่อยมีอาการ
ครับ
คิดว่าถ้าเกิดน้ำหนักร้อยสิบสองสิบสามเราอยู่ได้ไหมจังหวะนั้น
ก็ อยู่ได้ครับ
อ๋อ
น่าจะเอาอยู่เลย
เพราะไม่ได้ก็ยืน
อืม
อ๋อ
สดต้องลงแล้ว
ก็พยายามจะบวกหมัด
หมดแรง
พยายาม
เขาก็ออกอาการ
ครับพอเราแลกไปแลกมาเขาใหญ่ครับ
อ๋อเขาใหญ่กว่าใช่ไหม
ก็เลยไม่ลง
อีกสักครั้งแต่ว่าขอบีบลงมาหน่อย
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
นี่ลงมาสักสิบสองครับ
อ่า แล้วสิบสองสิบสองเขาจะทำไหวป่ะเนี่ย
สอง ไม่
ถือว่าเขาใหญ่
ถ้าสิบสามครึ่งอ่ะ
สิบสามก็ได้
เอาสิบสามได้ใช่ไหมอ๋อสิบสองอ่า
อืมแต่ถ้าเกินสิบสามไปเกินสิบสามไปมัน
สิบห้าไม่ไหวแล้วแบกเกิน
อ่าโอเคโอ
เขาใหญ่เลยเขาใหญ่มากแล้วสูง
อ่า